ครับ
สวัสดีครับผมแฟนฉันววันนำโชคครับ
ไฟท์เราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมาสองอาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สอสุภาพรครับ
อยู่ที่
ประโคนชัยครับ
มีใครเป็นผู้ป้องซ้อมแล้วมั่ง
พี่ๆเพื่อนๆในค่ายครับ
ตอนนี้เราอายุ
สิบสี่จากสิบห้าครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ร้อยสี่ เจ็ดสี่แปดครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ได้หมดครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับเพชรศักดาเนาะ เคยต่อยกันไหม
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเกมกันต่อยเขายัง
ไม่ครับ
ยังไม่ได้ดูด้วยเดี๋ยววันนี้ตอนเย็นต่อยเขานะวางเกมวางแผนให้ดี
แค่ไปดูบนเวทีครับ
อ่าล่าสุดต่อยไหนมา
แต่ที่นี่แหละครับ
วันนั้นต่อยใคร
ก้าวไทยครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะน็อกยกสาม
วันนั้นเวทเท่าไหร่
สี่สิบห้าครับ
สี่ห้าวันนี้ต่อยเวทที่
สี่สิบห้าจุดห้า
อ่าถ้าเข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
เกินครับ
เกินประมาณ
ยังไม่ใช่น่าจะ สองสามขีดครับ
ก็มาถ้ามาเกินก็มายืดเส้นยืดสายเนาะร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับใครนะ คุมมากี่กิโล
สามกิโล
สองสามโลได้ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ของเราหลักเท่าไหร่ละ
สี่สิบห้าครับ
คนจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
อ้าวฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย ฝากเชียร์
ฝากเชียร์ฝากอะไรด้วยครับผมเต็มที่ครับ
วันนี้ อ่ะขอให้โชคดีขอบคุณมากครับ